สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน รายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องการหารสั้นแบบไม่ลงตัวนะคะ โดย teacher ศิริลักษณ์ ปั้นงามวงศ์ค่ะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มเรียนกันเช่นเคยนะคะ teacher ก็มีลับสมองมาให้นักเรียนทำเหมือนเช่นเคย ลับสมองมีทั้งหมด 6 ข้อ teacher ให้เวลาทำทั้งหมด 5 นาทีนะคะ แล้วเรามาเฉลยลับสมองพร้อมกันค่ะ เครื่องหมายวันนี้อาจจะแปลกตานะคะ แต่ว่านักเรียนไม่ต้องตกใจไป ก็คือเครื่องหมายการหารอีกรูปแบบหนึ่งนั่นเองค่ะ เช่น ข้อที่ 1 567 หาร 6 นะคะนักเรียนก็หาคำตอบแบบปกติเลยค่ะ ครบ 5 นาทีแล้วเรามาเฉลยลับสมองพร้อมๆกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ 567 หาร 6 ค่ะ เท่ากับ 94 เศษ 5 ค่ะ ข้อที่ 2 2,345 หาร 5 นะคะ เท่ากับ 469 ค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ 45,678 หาร 4 เท่ากับ 11,419 เศษ 5 ค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ 657,456 หาร 5 เท่ากับ 131,491 เศษ 2 ค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ 222,222 หาร 2 เท่ากับ 111,111 ค่ะ และข้อสุดท้าย 95,000 หาร 10 นะคะ เท่ากับ 9,000 เศษ 5 นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกทุกข้อไหม เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปเรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ เรื่องการหารสั้นแบบไม่ลงตัวค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหารสั้นกันนะคะเด็กๆ ซึ่งการหารสั้นวันนี้เราจะเรียนแบบไม่ลงตัว จะต่อเนื่องจากคาบที่แล้วที่เราเรียนแบบลงตัวไปแล้วนะคะ มาโจทย์ข้อที่ 1 ของเราเลยค่ะ โจทย์ข้อที่ 1 134 หาร 8 นะคะ เท่ากับสี่เหลี่ยม วิธีทำขีดเส้นใต้ด้วย 2 เส้นนะคะ เสร็จเขียนเครื่องหมายได้เลยค่ะ เครื่องหมายหาร ตัวตั้งอยู่ด้านในนะคะ 134 โอเค ตัวหารอยู่ด้านนอกค่ะ 8 นะคะ เริ่มหารได้เลยค่ะ เดี๋ยว teacher ขีดเส้นใต้ไว้ก่อนนะ 2 เส้นนะคะ 8 คูณอะไรได้ 1 มีไหมคะ เราเริ่มหารจากตัวฝั่งซ้ายมือก่อนนะคะ 8 คูณอะไรได้ 1 ไม่มี ใส่ 0 นะคะ หลักต่อไปได้เลย 8 คูณอะไรได้ 13 8 1 8 8 2 16 ไม่ได้เนาะ ฉะนั้น 8 1 นะคะ เป็น 8 นะ เสร็จปุ๊บ นับต่อเลยค่ะ 9 10 11 12 13 นับจนกว่าจะถึง 13 นะคะ นั่นหมายความว่ามีเศษอีก 5 เนาะ เราก็เขียนไว้ตรงนี้ได้เลย เดี๋ยว teacher เปลี่ยนปากกานะคะ เขียนไว้ตรงนี้ได้เลย เล็กๆนะคะ 5 ต่อไปเลยค่ะ 8 คูณอะไรได้ 54 8 6 48 นะคะ ฉะนั้น 8 7 56 เกินแล้วเนาะ 8 6 เดี๋ยวเชื่อเป็นปากกาอีกรอบนึง เขียนได้เลยค่ะ 8 6 48 นับต่อเลยค่ะ ให้ถึง 54 49 50 51 52 53 54 ฉะนั้นเท่ากับเหลือเศษ 6 นะคะ เราเขียนไว้ข้างล่างได้เลยนะ เขียนไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ เวลาหนูทำเสร็จนะ เศษ 6 นะคะ เวลาหนูตอบก็ตอบแบบนี้ได้เลยค่ะ อย่าลืมตอบขีดเส้นใต้ด้วย 2 เส้นนะคะ 10 0 เอามาตอบไหม ไม่ต้องนะ 16 เศษ 6 เป็นยังไงบ้างคะ ง่ายไหม ถ้าใครยังไม่เข้าใจเราไปตัวอย่างที่2เลยค่ะ ตัวอย่างที่2นะคะ เหมือนเดิมเลย เครื่องหมายหาร หาร 9 เท่ากับสี่เหลี่ยม ประโยคสัญลักษณ์ teacher จะมีสี่เหลี่ยมตลอดเลยนะคะ ถ้านักเรียนสังเกตนะ ขีดเส้นใต้2เส้น ขีดของตอบไว้เลยนะคะ มา ขึ้นโจทย์เลย โจทย์ข้อนี้ยาวหน่อยนะ 280,000นะคะ 888 โอเค เศษตัวหารอยู่ด้านนอกเหมือนเดิมค่ะ ขีดเส้นใต้ไว้เลย โอเคค่ะ เริ่มเลย 9 คูณอะไรได้ 2 มีไหม ไม่มี ใส่ 0 ไว้เหมือนเดิมค่ะ ต่อเลยค่ะ 9 คูณอะไรได้ 28 9 1 9 9 2 18 9 3 27 นะคะ ใส่ไปเลย 9 3 27 นับให้ถึง 28 ค่ะ 28 ฉะนั้นเหลือเศษ 1 นะคะ เดี๋ยว teacher เขียนปากกาสีอื่น เหลือเศษ 1 แล้วเขียน 1 ไว้ตรงนี้ สีเหลืองไม่ค่อยชัดเนาะ เดี๋ยว teacher เปลี่ยนเป็นสีแดงดีกว่านะคะ เหลือเศษ 1 นะคะ ต่อไปเลยค่ะ 9 คูณอะไรได้ 10 9 9 คูณ 1 เป็น 9 นะคะ นับเพิ่มไปเลย 10 ฉะนั้นมีเศษอีก 1 ใส่ 1 ไว้ตรงนี้ ต่อไปเลยค่ะ 9 คูณอะไรได้ 18 9 1 9 9 2 18 นะคะ ฉะนั้น 2 นะ ใส่ 2 ไว้ เสร็จไม่ต้องนับต่อแล้วเนาะ เพราะว่ามันพอดีแล้วนะคะ มันลงตัวแล้ว ต่อไปค่ะ 9 คูณอะไรได้ 8 มีไหมคะ ไม่มี ไม่มี ใส่ 0 นะคะ แล้วก็คูณต่อเลยค่ะ 9 คูณอะไรได้ 88 นะ 9 5 45 9 6 54 9 7 63 9 8 72 9 9 81 นะคะ ฉะนั้นก็ต้องเป็น 99 เนาะ 81 นับต่อเลยค่ะ นับให้ถึง 88 81 82 83 84 85 86 87 88 ฉะนั้นเหลือเศษ แล้วก็เอาเศษมาเขียนไว้ข้างนอกเนาะ เหลือเศษ 7 นั่นเอง ก็เขียนเลยค่ะ เศษ 7 ตรงนี้ แล้วก็มาตอบของเราเลย เดี๋ยว teacher เปลี่ยนปากกาก่อนนะ ตอบเลยค่ะ เลข 0 ไม่ต้องเอามาตอบนะ เศษ 7นะ จบข้อนี้แล้วมีใครยังไม่เข้าใจไหมคะ ไม่มีนะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำแบบฝึกหัดกัน teacher ก็มีตัวอย่างให้เพิ่มอีกหนึ่งคลิปนะคะ เป็นตัวอย่างจาก teacher ท่านอื่นนะคะ คือ teacher โก้นั่นเองค่ะ ไปรับชมกันเลยนะคะ
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการหารสั้นที่มีเศษนะครับ ด้วยทฤษฎีปากกาสองสีนะครับ สำหรับการหารสั้นนะครับ เรา จะมาดูตัวอย่างกันเลยนะครับสำหรับตัวอย่างในข้อนี้โจทย์มีอยู่ว่า 725,021 หารด้วย 3 นะครับ เรามาลงมือทำกันเลย วิธีทำนะครับ อันดับแรกเขียนเครื่องหมายหารสั้นนะครับ เครื่องหมายหารสั้นก็จะมีลักษณะ แบบนี้นะครับ ตามด้วยเขียนตัวตั้งลงไปอยู่ในเครื่องหมายหารสั้น และตามด้วยตัวหารนั่นก็คือ 3 นะครับ วิธีในการหารสั้นนะครับ เราจะดูที่ตัวหารนะครับสำหรับตัวหารในข้อนี้คือเลข 3 ดังนั้นสูตรคูณที่จำเป็นในข้อนี้นะครับ ที่จะช่วยทำให้การหารของเราสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือสูตรคูณแม่ 3 นะครับ ถ้าใครท่องสูตรคูณแม่ 3 ได้แม่นยำนะครับ ก็จะทำให้การหารในข้อนี้นะครับ สบายมากนะครับสำหรับการหารเราจะเริ่มจากทางซ้ายนะครับ ไปทางขวานะครับ ทีละลำดับนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ 3 คูณอะไรแล้วได้ 7 นะครับ 3 คูณอะไรแล้วได้ 7 นะครับ 3 1 3 3 2 6 3 3 9 ไม่มี 3 ที่คูณอะไรแล้วได้ 7 แต่เวลาเรานำมาเขียนคำตอบ เราจะนำคำตอบที่ใกล้เคียง 7 มากที่สุดแต่ไม่เกิน นั่นก็คือ 3 2 6 นะครับ เราก็จะได้ผลลัพธ์เป็น 2 นะครับ 3 2 6 7 ลบ 6 เหลือเศษ 1 ก็เขียน 1 ไว้ตรงนี้ด้วยปากกาสีแดงนะครับ เราจะได้เห็นชัดเจนว่า ตัวที่เป็นเศษนะครับ แตกต่างจากตัวตั้งโดยสิ้นเชิงนะครับ จะทำให้เราไม่สับสนในการหาผลหารนะครับ พอ 1 มารวมกับ 2 ก็จะกลายเป็น 12 หารต่อไปคือ 3 เท่าไหร่เป็น 12 3 4 12 เราก็จะได้ว่า 3 4 12 ซึ่งมันพอดีกับจำนวนที่เราต้องการดังนั้นต่อไปก็จะไม่มีเศษนะครับ เราก็จะไปพิจารณาที่ 5 เลยนะครับ 3 เท่าไหร่เป็น 5 ก็ได้ว่า 3 1 3 5 ลบ 3 เหลือเศษ 2 เราก็เขียนเศษไว้ตรงนี้นะครับ 2 มารวมกับ 0 ก็จะกลายเป็น 20 นะครับ ก็จะได้ว่า 3 เท่าไหร่เป็น 20 นะครับ ไม่มีแล้วก็เอาตัวที่ใกล้เคียงแต่ไม่เกินนั่นก็คือ 3 6 18 20 ลบ 18 เหลือเศษ 2 นำมารวมกับตรงนี้เป็น 22 ก็จะได้ว่า 3 เท่าไหร่เป็น 22 นะครับ ไม่มีแต่เอาใกล้เคียงมากที่สุดนั่นก็คือ 3 7 21 เหลือเศษ 1 นะครับ มารวมกันก็จะกลายเป็น 11 นะครับ เราก็จะหาการหารว่า 3 คูณอะไรแล้วได้ 11 นะครับ ใกล้เคียงที่สุดแต่ไม่เกินก็คือ 3 3 เป็น 9 นะครับ ดังนั้น 11 ลบออก 9 ก็เหลือเศษ 2 วิธีการเขียนเศษก็เขียนต่อจากผลลัพธ์ไปทางขวามือเลยนะครับ เราก็จะได้ว่าผลลัพธ์ของข้อนี้มีค่าเท่ากับ 241,673 เศษ 2
เมื่อเราเรียนกันเสร็จแล้วเรามาทำแบบฝึกหัดเพื่อทบทวนความรู้กันนะคะ แบบฝึกหัดวันนี้มีทั้งหมด 2 ข้อค่ะ ให้นักเรียนตรวจคำตอบให้เรียบร้อยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคาบเรียนคณิตศาสตร์ในวันนี้เข้าใจกันใช่ไหมคะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคาบเรียนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ Goodbye.